ในความเป็นมุสลิมเราอัลลอฮฺตะอาลาให้ชีวิตของเราเนี่ยไม่ว่าจะสบายหรือลำบากเรามีแต่บวกนบีบอกว่าบายอัลฮัมดุลิลละห์ ลำบากซอบา อัลลอฮฺตะอาลาจะให้บุญแม้แต่น้ำมาทิ่มแทงน้ำข้าวเล็บอะ น้ำข้าวเล็บยังได้บุญเลยพอเจ็บเปรบอัลลอฮฺตะอาลาให้บุญทันทีเลยทอน ไม่มีความเป็นมุสลิมว่าเจ็บฟรีครับไม่มีครับไม่มีคำว่าคายฟรีไม่มีคำว่าป่วยฟรีไม่มีไม่มีคำว่าค่าฮักฟรีฟรีทั้งหมดทั้งมวลนั้นอัลลอฮฺตะอาลาคิดผลบุญให้แต่ต้องคิดบวกกับพระองค์นะ เพราะความลำบากทั้งหมดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เกิดขึ้นแก่บรรดาคนที่อัลลอฮฺรักที่สุดได้แก่บรรดาอัมบียะมาแล้วไม่ใช่เราเป็นคนแรกที่เมียเล่นไม่ใช่เราเป็นคนแรกที่เกิดโรคไม่ใช่เราเป็นคนแรกที่ทุกข์ลอยคองนั่นเราเห็นเด็กอยู่ในทั้งหญ้าสุนัขไปขาบอัลลอฮฺมานบีมูซาอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามมารดาของแกกลัวฟิรอูนทิ้งในคลองอ่ะ เคยเกิดขึ้นมาแล้วเราเห็นโอ้เด็กนี่ลำบากมูซาทุกข์ลอยคลองฟาโรห์ประกาศชัด ใครก็เลยแต่ที่คลอดบุตรมาเป็นผู้ชายสัญชาติบานีอิสราเอลต้องฆ่ามันให้หมด อัลลอฮุอักบัร แต่โดยตักดีรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามารดาของท่านศาสดามูซาอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามก็เลยตั้งครรภ์จนได้อะแกกับบนลา ตอนนั้นคือเขาแยกกันเลยห้ามนอนพวกนอนเมียกัน ฟิรอูนมีอำนาจถึงมากถึงขนาดนี้อ่ะ แบบเราวันเวลาลูกเคยได้ลูกไปเหลอกันนั้น เหลอกันเยอะไม่ได้กันลบมาเลยเยอะได้เรา ป้ารักษาได้เออเอานะ นู่นก็จะเดินเฮือด ป้าของนบีมูซาอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามก็แต่เฮือดอยู่ นอนเลยเมียไม่ได้อ่ะด้วยตักดีรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้คู่นี้ได้เจอกันจนท้อง ท้องเสร็จแล้วมานบีมูซาอะลัยฮิสสลามกลัวว่าถ้า เขารู้ในหมู่บ้านนี้มีการเกิดลูก มีการคลอดบุตรขึ้นมาจะทุกประหารแน่นอนต้องตัดเพราะว่า ในในริวายัตบอกว่านะแกฆ่าทั้งหมดเด็กผู้ชายทั้งหมดเส้นคน ที่เราบอกดูปัจจุบันนี่พูดมันเลวคนตอนนี้แม้แต่สุนัขยังได้รับการคุ้มครองอ่ะพอถือห้ามทำลายกันนะปะตีลูกก็ไม่ได้เลยตอนนี้กฎหมายคุ้มครองในการทำลายร่างกายใช่ไหมแต่ในยุคนู้นสามารถที่จะฆ่าคนได้เพราะว่ากฎหมายไม่มี อยู่ก็ได้กฎหมู่ก็เรียก ไปเลยคองอัลลอฮุอักบัรนี่คือคนที่ทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วสุดท้ายกลายมาเป็นใครนบียุลลอฮ์กะลีมุลลอฮ์เป็นมูซาพอนบีมูซาไม่ได้ไม่ได้ซาวไม่ได้ถูกที่จะโทษตามลาโดยฟิรอูนแต่มูซาก็ยึดมั่นกับอัลลอฮ์ตะอาลาจนในที่สุดอัลลอฮ์ตะอาลายกให้มูซาเป็นกะลีมุลลอฮ์ เป็นคนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สนทนาด้วยโดยตรงพี่น้องครับนี่ไงเพราะท่านไม่ทิ้งพระองค์เราพอตกงานฮีดนั่นเย่แล้ว เครียดดูกันคนแห้งซ่องแห้งแล้วไปไม่รอดแล้ว ลืมทิ้งอัลลอฮ์เสียแล้ว ยาซีนก็ไม่อ่านแล้วอ่านกับปนันแหละอ่าเอาอะไรทิ้งเนี่ย แต่เราไม่รู้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทดสอบเรากับทดสอบมูซาอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามใครหนักกว่ากันนะนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาตุวัสสลาม ถูกรังเกียจโดยคนในครอบครัวของท่านท่านมีพี่น้องถึง สิบสอง สิบสามคนท่านเป็นคนที่ได้รับความรักจากบิดามากที่สุดในหมู่ พี่ๆน้องๆอิจฉาและวางอุบายเอายูซุฟไปทิ้งบ่อ ไงเนี่ยเราเคยทุกพี่น้องทิ้งในบ่อไม้แล้ว สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแก่ในครอบครัวของอัมบียาอิลละ นบียูซุฟอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามถูกทิ้งอยู่ในบ่อและผัดพรากจากบิดาผู้ที่รักถึงสี่สิบปีพี่น้องอัลลอฮฺอักบัร เราโยแขกันนี่แต่ไม่คุยกันหรอกโยแขกันได้ป้าได้หมาแต่ไม่คุยเองแต่ในที่สุดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกคนที่ว่าทุกทิ้งอยู่ในบ่อขึ้นไปเป็นองค์กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอียิปต์จนได้พี่น้องอัลลอฮฺอักบัร เพราะอะไรนบียูซุฟอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามไม่เคยทิ้งอัลลอฮ์ไม่น้อยใจกับอัลลอฮ์ ไม่เคยคิดลบต่ออัลลอฮ์ไม่เคยว่าว่าอัลลอฮ์กับอัลลอฮ์แหละ กุรอานกับกุรอานแหละเขาไม่พูดอันนี้แต่พูดว่านี่คือบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ตะอาลาทดสอบท่านท่านต้องยืนให้ได้กับพระองค์ และท่านทุกทดสอบไม่ใช่แค่เพียงว่าทุกพ่อแม่อ่าทุกพี่น้องรังเกียจพี่น้องครับแม้แต่พอไปอยู่ใน ในราชวังพี่น้องครับ พอท่านเป็นคนหน้าตาดีท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามว่า นบียูซุฟนี่คือหน้าตาหล่อถึงขนาดไหน ถามนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกนบียูซุฟหล่อเหลือเกินนบีบอกว่าถ้าหากว่าความสวยนะความหล่อนี่ เทียบดูนี่อันนี้ ยูซุฟเอาไปขึงนี่ถ้าว่าล้านนึงห้าแสนนั้นอยู่ที่นบียูซุฟและส่วนที่เหลือก็มาแบ่งปันคนฮีดคนฮีดกัน